อีกหนึ่งคำถามนะคะที่น้องๆหรือลูกค้าของพี่อู๋เนี่ยมักจะถามมา พี่อู๋ครับ ยอดสัปทนเนี่ยมีแบบไหนให้เลือกบ้างครับ งั้นพี่อู๋ขอใช้คลิปนี้ในการอธิบายถึงยอดสัปทนในหลายๆแบบให้ฟังกันนะคะ เริ่มจากยอดสัปทนที่เป็นพลาสติกแบบธรรมดาก่อนเลยค่ะ ยอดสัปทนแบบพลาสติกเนี้ยสามารถพบเห็นได้ทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัปทนผ้าตาดลายไทย ผ้าดอก รวมถึงสัปทนในแบบอื่นๆ ถ้าไม่มีการแจ้งเปลี่ยนยอดเนี่ยก็จะได้ยอดแบบพลาสติกไปนะคะ ข้อดีของยอดพลาสติกล่ะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือราคาถูกค่ะ ส่วนข้อดีอีกข้อนะคะ ก็คือตัวปลายยอดเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ค่ะ ในกรณีที่ปลายยอดสัปทนเนี่ยมีการหักหรือชำรุด ก็สามารถสั่งยอดสัปทนอันใหม่เนี่ยและเอาเฉพาะปลายยอดมาบิดหมุนใส่กับฐานอันเก่าได้ค่ะ ส่วนข้อเสียนะล่ะคะ ก็มาจากข้อดีเมื่อสักครู่เนี้ยละค่ะ ในส่วนของปลายยอดเนี่ยตอนที่เรายังไม่ได้ใช้สัปทนก็อาจจะทำหายได้ค่ะ ถ้าเราไม่ประกอบให้เสร็จเรียบร้อย ถ้ามองในแง่ของสัจธรรม ทุกสิ่งเนี่ยไม่มีอะไรดีทั้งหมดหรือเสียทั้งหมดหรอกค่ะ ขึ้นอยู่กับมุมมองและความคิดของเรา ส่วนยอดแบบอื่นๆน่ะ ไว้ติดตามได้ในคลิปถัดไปนะคะ สนใจสั่งทำสัปทนทักหาพี่อู๋ได้นะคะ ที่รวมบุญสังฆภัณฑ์อยุธยา